พระอาจารย์คะ สนับสนุนเผยแผ่ธรรมะ จะได้รับอานิสงส์อย่างไรบ้างคะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ แปลว่าการให้ธรรมทานเนี่ยชนะการให้ทั้งปวง พูดง่ายๆจะเอาข้าวของไปให้อะไรยังไงข้าวปลาอาหารนี่นะก็สู้ให้ธรรมะเป็นทานไม่ได้ ให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเลยให้อย่างอื่นๆเนี่ยสู้ไม่ได้หมด เพราะฉะนั้นคุณโยมสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะเนี่ยก็จะได้บุญเยอะทำให้ ภพต่อไปนะเราจะเป็นคนที่ฉลาดด้วยแล้วก็ไม่ไปอบายไปสวรรค์ด้วย แล้วก็จากการที่เราได้บริจาคทรัพย์ก็เป็นการให้ทานอย่างหนึ่งเนี่ย ทำให้เราเองเป็นคนมีทรัพย์มากด้วยเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นมหาเศรษฐีแล้วเป็นมหาเศรษฐีที่อุดมปัญญาก็คือว่าฉลาดด้วยคือไม่ใช่รวยอย่างเดียวรวยด้วยฉลาดด้วยเนี่ยนี่คืออานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นมางั้นได้ฟังธรรมด้วยตัวเองไปด้วยทำบุญสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะด้วยอันเนี้ยเราจะรวยแล้วก็ฉลาดเจริญพร